วันนี้นะคะเราจะไปดูทุเรียนกันที่ภาคเหนือค่ะ ช่วงนี้เกษตรกรที่ภาคเหนือนะคะ ในสวนทุเรียนเนี่ยอย่างพันหนักเนี่ยเขาจะอยู่ในช่วงทำใบชุดที่หนึ่งนะคะ ใบอ่อนนะคะ เริ่มแทงยอดค่ะทุกคน ในช่วงนี้จะต้องมีการจัดการดูแลอะไรกันบ้างนะคะ เรามีคำแนะนำดีๆมาฝากกันด้วยค่ะ เดี๋ยวเราไปชมกันเลยค่ะ
ระยะใบอ่อนเริ่มแทงยอด หลังจากที่ได้ทำการพักต้นทุเรียนแล้ว ก็จะเริ่มเข้าสู่การทำใบเพื่อสะสมอาหารค่ะ ใบทุเรียนถือเป็นหัวใจของทุเรียนเลยก็ว่าได้ค่ะ เพราะนี่คือโรงครัวที่คอยสังเคราะห์แสง ปรุงอาหารเพื่อไปเลี้ยงส่วนต่างๆของต้น รวมทั้งเตรียมความพร้อมในการออกดอกออกผลผลิต ในหนึ่งรอบใบทุเรียนตั้งแต่ใบอ่อนจนถึงใบแก่ จะใช้เวลาประมาณ สี่สิบห้า วันถึง หกสิบ วัน ดังนั้นทุเรียนจะมีการแตกใบอ่อนทุกๆ สอง เดือน และในหนึ่งปีจะแตกใบอ่อน ห้าถึงหก ครั้ง ทั้งนี้ก็จะขึ้นอยู่กับสภาพอากาศด้วยค่ะ หากฟ้าเปิดก็จะแตกใบอ่อนเร็ว แต่ถ้าฟ้าปิดฝนตกก็จะใช้เวลานานค่ะ ใบทุเรียนจะมีการแบ่งระยะเป็นระยะใบอ่อนเริ่มแทงยอด ระยะหางปลา ระยะใบอ่อน ระยะใบเพสลาด และระยะใบแก่ หรือระยะใบสะสมอาหารค่ะ ระยะที่หนึ่ง ใบอ่อนเริ่มแทงยอด หลังจากที่เราใส่ปุ๋ยสะสมอาหาร ก็จะมีการแทงยอดใหม่ออกมาเป็นระยะที่หนึ่งค่ะ ระยะที่สอง ระยะหางปลา หรือใบดาบ ก็จะมีลักษณะคล้ายกับหางปลา หรือมีรูปร่างเหมือนกับดาบค่ะ ระยะที่สาม ระยะใบอ่อน ในระยะนี้ใบจะเริ่มคลี่ออกมาเป็นสีเขียวอ่อน แต่ใบยังกางไม่เต็มที่ค่ะ ระยะที่สี่ ระยะใบเพสลาด ใบระยะนี้จะกางเต็มที่ มีการเจริญเติบโตทั้งความยาว ความกว้าง เป็นใบที่มีขนาดเต็มใบค่ะ ระยะที่ห้า ระยะใบแก่ ใบในระยะนี้จะมีสีเขียวเข้ม ใบใหญ่ ใบหนา และใบมันวาวอย่างเห็นได้ชัดค่ะ ซึ่งถือได้ว่าเป็นโรงครัวที่มีความสามารถในการผลิตและสะสมอาหารค่ะ ในช่วงใบระยะที่หนึ่งถึงระยะที่สาม หรือตั้งแต่ระยะแทงยอดถึงใบอ่อน ใบยังไม่สามารถสร้างอาหารได้ด้วยตัวเอง ง่ายๆก็คือ ใบอ่อนเป็นช่วงที่ใช้อาหารมากกว่าการสร้างอาหาร ดังนั้นใบในช่วงนี้จะใช้พลังงานมาก จนเป็นสาเหตุของการแย่งอาหารจากส่วนอื่นๆ ซึ่งอาจเป็นที่มาของการหลุดร่วงของดอกและผลอ่อนนั่นเองค่ะ และในระยะใบอ่อนควรให้เฉพาะปุ๋ยทางดินอย่างเดียวนะคะ ยังไม่ควรให้ปุ๋ยหรือธาตุอาหารทางใบค่ะ เพราะเป็นช่วงที่ยังไม่มีการพัฒนาของเซลล์ หรือโครงสร้างของใบ และปากใบยังพัฒนาไม่เต็มที่ค่ะ จึงทำให้ความสามารถในการลำเลียงธาตุอาหารยังไม่ดีเท่าใบแก่ ดังนั้นเมื่อเราฉีดพ่นปุ๋ยทางใบเข้าไป อาจทำให้ใบไหม้เสียหายและหลุดร่วงได้ค่ะ ธาตุอาหารที่สำคัญในช่วงนี้นะคะก็คือไนโตรเจน ซึ่งจะทำให้ใบมีการเจริญเติบโต ดังนั้นหลักการใช้ปุ๋ยทางดิน ก็ควรให้ปุ๋ยในช่วงที่ทุเรียนแตกใบอ่อนค่ะ การใส่ปุ๋ยทางดินในช่วงนี้ ควรให้ปุ๋ยที่มีตัวหน้าสูง เช่น ปุ๋ยเคมีสูตร ยี่สิบห้า เจ็ด เจ็ด หรือ สิบห้า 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 ผสมกับ สิบห้า ศูนย์ ศูนย์ หรือ ยี่สิบเจ็ด ศูนย์ ศูนย์ หรือ ยี่สิบเอ็ด ศูนย์ ศูนย์ หรือ สี่สิบหก ศูนย์ ศูนย์ หรือใช้ปุ๋ยสูตรเสมอ เช่น สูตร สิบห้า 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 ร่วมกับปุ๋ยอินทรีย์อัตรา หนึ่งถึงหนึ่งจุดห้า กิโลกรัมต่อต้นค่ะ ตั้งแต่ใบชุดที่หนึ่ง เริ่มผลิยอดเป็นยอดอ่อน อาจจะมีโรคและแมลงรบกวนได้หลายชนิดนะคะ เช่น โรครากเน่าโคนเน่า โรคใบจุดสาหร่าย โรคราสีชมพู ส่วนแมลงที่สำคัญในระยะยอดอ่อนของใบชุดนี้ คือเพลี้ยไฟ เพลี้ยจักจั่นฝอย และเพลี้ยไก่แจ้ค่ะ
อยากรู้กันไหมคะว่าตอนนี้ภาคเหนือนะคะ ทุเรียนสายพันธุ์เบาเขาอยู่ที่ระยะไหนนะคะ ต้องบอกเลยว่าตอนนี้นะคะอยู่ที่ระยะใบอ่อนค่ะ การดูแลในช่วงนี้จะเป็นยังไงนะคะ ถ้าพี่ๆยังไม่ทราบเรามีคำแนะนำดีๆมาฝากกันด้วยค่ะ
ระยะใบอ่อน ในระยะนี้เราจะเห็นใบเริ่มคลี่ออกมาเป็นสีเขียวอ่อนค่ะ แต่ใบยังกางไม่เต็มที่ ช่วงระยะนี้นะคะ ใบยังไม่สามารถสร้างอาหารได้ด้วยตัวเอง พูดง่ายๆก็คือ ใบอ่อนเป็นช่วงใบที่ใช้อาหารมากกว่าการสร้างอาหารค่ะ และช่วงนี้นะคะ ยังคงต้องระวังศัตรูทุเรียน เช่น เพลี้ยไฟ เพลี้ยจักจั่นฝอย และเพลี้ยไก่แจ้ค่ะ ส่วนโรคที่ควรต้องระวังในช่วงนี้นะคะ ก็คือโรครากเน่าโคนเน่า โรคใบจุดสาหร่าย และโรคราสีชมพูค่ะ
เพลี้ยไฟมีไหมคะ เพลี้ยไฟมีไหมคะ ถ้าไม่มีก็โชคดีไป แต่ถ้าสวนคุณมีเมื่อไหร่ต้องรีบจัดการให้อย่างไวเลยค่ะ วันนี้นะคะจะต้องดูแลยังไงจัดการยังไงใช้สารเคมีอะไรกันบ้างนะคะ เรามีคำแนะนำดีๆมาฝากกันด้วย ถ้าเกิดว่ายังสงสัยอยู่ต้องรีบดูคลิปนี้เลยค่ะ
เพลี้ยไฟสามารถพบการระบาดได้ในช่วงที่มีอากาศร้อน มีแสงแดดจัด หรือในระยะทุเรียนแตกใบอ่อน ออกดอกและติดผลอ่อน โดยระบาดมากในช่วงเดือนพฤศจิกายนถึงกุมภาพันธ์ เพลี้ยไฟมีขนาดเล็กมาก มีลำตัวยาวประมาณเพียง หนึ่ง มิลลิเมตรเท่านั้น ตัวเต็มวัยจะมีสีเหลืองหรือสีน้ำตาลอ่อน ตัวเมียจะวางไข่บนใบอ่อนใกล้เส้นกลางใบ หรือที่ยอดอ่อนและผลอ่อน ไข่ของเพลี้ยไฟมีขนาดเล็กมาก ประมาณ ศูนย์จุดสอง ถึง ศูนย์จุดสาม มิลลิเมตรเท่านั้น ระยะไข่อยู่ที่ สองถึงสี่ วัน หลังจากนั้นก็จะฟักเป็นตัวอ่อน มีสีขาว และจะเปลี่ยนเป็นสีเหลืองเข้มขึ้น ในช่วงทุกระยะของใบอ่อนทุเรียน เพลี้ยไฟจะดูดกินน้ำเลี้ยง บริเวณเส้นกลางใบ ทำให้เส้นกลางใบกลายเป็นสีน้ำตาล และใบทุเรียนจะมีอาการหงิกงอ ซึ่งถ้าหากอาการรุนแรง ก็อาจทำให้ใบร่วงได้ ส่วนในระยะดอกอ่อนและดอกบานนั้น เราจะพบเพลี้ยไฟอาศัยอยู่ตามเกสรและกลีบดอก ทำให้การผสมเกสรไม่สมบูรณ์ และเกิดอาการดอกร่วง ในทุเรียนระยะหางแย้นั้น ดอกจะแสดงอาการไหม้ และในระยะผลอ่อน เราจะพบเพลี้ยไฟอยู่ตามซอกของหนามผลทุเรียน ทำให้หนามทุเรียนติดกัน เมื่อลูกทุเรียนโตจะกลายเป็นทุเรียนหนามจีบ หรือหนามติด ทำให้จำหน่ายไม่ได้ราคา การป้องกันกำจัดเพลี้ยไฟสามารถทำได้โดย หมั่นสำรวจแปลงปลูกทุกๆสามวัน โดยเฉพาะในระยะแตกใบอ่อน ออกดอก และติดผลอ่อน ใช้ระบบสปริงเกอร์เหวี่ยงพ่นน้ำประมาณ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงต่อวัน หรืออาจใช้เครื่องพ่น พ่นน้ำในฤดูแล้งให้ใบเปียกโชกทั่วทรงพุ่ม เพื่อช่วยลดปริมาณของเพลี้ยไฟให้อยู่ในระดับต่ำ ในกรณีที่มีการระบาดรุนแรง และจำเป็นต้องใช้สารกำจัดเพลี้ยไฟ ควรใช้สารกำจัดเพลี้ยไฟ สลับกลุ่ม พ่นสลับกัน เพื่อหลีกเลี่ยงการดื้อยา เช่น สไปนีโทแรม อัตรา หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ ซีซี สลับกับ อิมาเมกดินเบนโซเอต อัตรา หนึ่งร้อยถึงสองร้อย ซีซี สลับกับอะบาเมกติน อัตรา หนึ่งร้อย ซีซี สลับกับฟิโฟนิล อัตรา หนึ่งร้อยถึงสองร้อย ซีซี ทุกอัตราแนะนำให้ผสมกับน้ำ สองร้อย ลิตรค่ะ
เจอเพลี้ยจักจั่นฝอยเหรอคะ อืม ต้องรีบจัดการเลยค่ะ ช่วงนี้อาจจะพบได้ ใช่แล้วค่ะ คุณผู้ชมคะ นี่เกษตรกรเพิ่งโทรมาเมื่อกี้เลยค่ะ มีการพบเพลี้ยจักจั่นฝอยด้วยนะคะ จะต้องทำอย่างไรกันบ้างในช่วงนี้นะคะ แพมก็เลยเตรียมคำแนะนำดีๆมาฝากกันด้วย จะเป็นยังไง อ่ะ ไปชมกันเลย อุ๊ย ใช่ค่ะ ใช่ เดี๋ยวไปดูในรายการเลยนะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ
เพลี้ยจักจั่นฝอยจะเกิดการระบาดรุนแรงในช่วงเดือนพฤษภาคมถึงเดือนมิถุนายน โดยตัวอ่อนและตัวเต็มวัยจะดูดกินน้ำเลี้ยงจากยอดและใบอ่อนทุเรียน และปล่อยน้ำลายที่เป็นพิษ ทำให้ขอบใบอ่อนทุเรียนม้วนงอ มีลักษณะคล้ายใบถูกน้ำร้อนลวก แต่อาจจะเกิดลักษณะอาการใบไหม้ ก็จะทำให้ใบทุเรียนร่วง เหลือแต่กิ่งก้านทุเรียน ซึ่งจะทำความเสียหายให้กับต้นทุเรียน ในระยะบำรุงต้นได้รุนแรงกว่าเพลี้ยไก่แจ้ เพลี้ยจักจั่นฝอยมีขนาดเล็กและบอบบางมาก เพียง สองจุดห้า มิลลิเมตร สังเกตดูด้านบนและส่วนหัวจะมีสีน้ำตาลอมเขียว บริเวณใกล้กับขอบหน้าผากจะมีจุดดำสองจุด ล้อมรอบด้วยวงสีเขียวปนเหลือง ตัวโตเต็มวัยจะวางไข่เป็นสีเหลืองใส โดยมักจะวางไข่เป็นฟองเดี่ยวๆ ที่บริเวณเส้นกลางใบของใบอ่อนด้านใต้ใบ ไข่มีลักษณะกลมรี ขนาดยาว ศูนย์จุดหก มิลลิเมตร การป้องกันกำจัดเพลี้ยจักจั่นฝอยนั้น มักใช้ศัตรูธรรมชาติในการควบคุมเพลี้ยจักจั่นฝอย ได้แก่ ด้วงเต่าปีกลายหยัก ด้วงเต่าลายสมอ แมลงปีกใส ต่อ และแมงมุม หมั่นสำรวจยอดอ่อนและใบอ่อนทุเรียน ถ้าพบเพลี้ยจักจั่นฝอย ให้ใช้กับดักสารเหนียวสีเหลือง ล่อตัวเต็มวัยมาทำลายทิ้ง หรืออาจจะฉีดพ่นน้ำบนใบอ่อนที่คลี่แล้ว เพื่อลดปริมาณเพลี้ยจักจั่นฝอยก็ได้ ในกรณีที่มีการระบาดอย่างรุนแรง และมีความจำเป็นต้องใช้สารกำจัดแมลง ควรใช้สารกำจัดแมลงต่างกลุ่ม พ่นสลับกันเพื่อหลีกเลี่ยงการดื้อยา เช่น ไดโนทีฟูแรน อัตรา ห้าสิบถึงหนึ่งร้อย กรัม หรือพิริฟอสเมทิล อัตรา สามร้อย ซีซี หรืออิมาเมกตินเบนโซเอต อัตรา หนึ่งร้อยถึงสองร้อย ซีซี หรือฟิโพนิล อัตรา หนึ่งร้อยถึงสองร้อย ซีซี ทุกอัตราแนะนำผสมน้ำ สองร้อย ลิตร
อุ๊ย ขอเวลานอกสักครู่หนึ่งนะคะ เพราะว่ามีพี่ๆเกษตรกรนะคะไลน์มาอัปเดตสถานการณ์ค่ะ ว่าตอนนี้เจอเพี้ยไก่แจ้ค่ะ อื้อหือ พบเยอะเหมือนกันนะเนี่ย อ่ะ ถ้าคุณผู้ชมนะคะ เป็นหนึ่งในนั้นที่กำลังเจอเพี้ยไก่แจ้อยู่ แพมมีข้อมูลดีๆค่ะ มาฝากกันด้วย จะเป็นยังไงนะคะ อุ๊ย ไม่บอกหรอก ไปดูในคลิปดีกว่าค่ะ อ่ะ
เมื่อตัวเต็มวัยของเพลี้ยไก่แจ้ทุเรียนเข้าไปวางไข่ที่ใบทุเรียน จะเห็นเป็นตุ่มสีเหลืองหรือสีน้ำตาลเป็นกลุ่มๆ ซึ่งจะมีไข่ประมาณ แปดถึงสิบสี่ ฟอง ตัวอ่อนขนาดเล็กมาก ประมาณ หนึ่ง มิลลิเมตรเท่านั้น และเมื่อโตขึ้นจะมีขนาดประมาณ สาม มิลลิเมตร และจะพบว่ามีปุยสีขาวติดอยู่ตามลำตัวคล้ายหางไก่ จึงได้ชื่อว่าเพลี้ยไก่แจ้ หรือเพลี้ยไก่ฟ้า ถ้าลอกคราบเป็นตัวเต็มวัยจะมีสีน้ำตาลปนเขียว ขนาดประมาณ ห้า มิลลิเมตร และมีอายุได้นานถึง หก เดือน ตัวอ่อนและตัวเต็มวัยเพลี้ยไก่แจ้ จะดูดกินน้ำเลี้ยงจากใบอ่อนของทุเรียน ทำความเสียหายให้กับต้นทุเรียนอย่างมาก ทำให้ใบอ่อนเป็นจุดสีเหลือง และไม่เจริญเติบโต หากมีการระบาดมาก จะทำให้ใบทุเรียนหงิกงอ และถ้าเพลี้ยไก่แจ้ เข้าทำลายในช่วงที่ใบอ่อนยังเล็กมาก และใบยังไม่คลี่ออก จะทำให้ใบทุเรียนแห้งและร่วงได้ ตัวอ่อนของเพลี้ยไก่แจ้มักจะขับสารเหนียวๆสีขาวออกมาปกคลุมบนใบทุเรียน และเกิดเชื้อราตามบริเวณดังกล่าว ในระยะตัวอ่อนของเพลี้ยไก่แจ้ทำความเสียหายให้ใบอ่อนทุเรียน ดอกอ่อน และผลอ่อนทุเรียนมากที่สุด การกำจัดเพลี้ยไก่แจ้ทุเรียนนั้นสามารถทำได้โดย ใช้ศัตรูทางธรรมชาติของเพลี้ยไก่แจ้ทุเรียน เพื่อควบคุมปริมาณ ได้แก่ ต่อ ด้วงเต่าปีกลายหยัก ด้วงเต่าสีเข้ม ด้วงเต่าลายสมอ แมลงปีกใส และแมงมุมชนิดต่างๆ เพลี้ยไก่แจ้มักจะเข้าทำลายที่ใบอ่อน ดังนั้นถ้าเราทำทุเรียนแตกใบอ่อนพร้อมๆกัน จะทำให้ช่วงเวลาการทำลายของเพลี้ยไก่แจ้มีระยะที่สั้นลง และความเสียหายลดลง ดังนั้นเราสามารถกระตุ้นการแตกใบอ่อนของทุเรียนให้แตกใบอ่อนพร้อมๆกัน โดยการใช้ยูเรีย สี่สิบ ศูนย์ ศูนย์ พ่นทางใบในอัตรา สองร้อย กรัม ต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตรต่อต้น ซึ่งการแตกใบอ่อนสามารถทำให้เกิดได้ในช่วงเดือนมิถุนายนถึงกรกฎาคม หลังการตัดแต่งครั้งที่หนึ่ง ส่วนการแตกใบอ่อนครั้งที่สองนั้น จะอยู่ในช่วงเดือนสิงหาคม ถึงเดือนกันยายน หลังการตัดแต่งครั้งที่สอง เกษตรกรควรสำรวจตรวจยอดอ่อนและใบอ่อนของทุเรียน ถ้าพบเพลี้ยไก่แจ้ ให้ใช้กับดักสารเหนียวสีเหลือง ล่อเอาตัวเต็มวัยมาทำลาย หรือฉีดพ่นน้ำบนใบอ่อนทุเรียนที่คลี่แล้ว เพื่อลดปริมาณเพลี้ยไก่แจ้ ในกรณีที่มีการระบาดรุนแรง และมีความจำเป็นต้องใช้สารกำจัดแมลง ควรใช้สารกำจัดแมลงต่างกลุ่มพ่นสลับกัน เพื่อหลีกเลี่ยงการดื้อยา เช่น ไดโนทีฟูแรน อัตรา ห้าสิบถึงหนึ่งร้อย กรัม หรืออิมาเมกดีนเบนโซเอต อัตรา หนึ่งร้อยถึงสองร้อย ซีซี สลับกับฟิโฟนิล อัตรา หนึ่งร้อยถึงสองร้อย ซีซี ทุกอัตราแนะนำให้ผสมกับน้ำ สองร้อย ลิตรค่ะ
อ่ะอ่ะอ่ะช่วงนี้นะคะ ภาคเหนือต้องระวังหลายโรคเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นโรครากเน่าโคนเน่า ราสีชมพูใบจุดสาหร่ายค่ะ แต่ว่าเราจะไปทีละโรคนะคะ เดี๋ยวจะจำกันไม่ได้สำหรับโรคแรกรากเน่าโคนเน่านะคะ เป็นกันบ่อยเป็นกันได้ตลอดทั้งปีเลยนะคะ ถ้าเกิดว่ามีความชื้นสูงนะคะ เอาล่ะถ้าเกิดว่าเป็นแล้วนะคะ จะต้องทำอย่างไร เรามีสาระความรู้ดีๆมาฝากกันด้วยค่ะ
โรครากเน่าโคนเน่า โรครากเน่าโคนเน่าเกิดจากเชื้อรา มักจะพบในช่วงที่ฝนตกชุก และความชื้นค่อนข้างสูง เกิดขึ้นได้ทั้งบริเวณโคนต้นทุเรียน รากหรือใบทุเรียน หรืออาจจะติดไปที่ผลของทุเรียน หากพบอาการรากเน่าโคนเน่า บริเวณโคนต้น ให้ถากหรือขูดเอาส่วนที่เป็นโรคออกไปให้หมดจนถึงเนื้อไม้ โดยใช้มีด ขวาน หรือสิ่ว จากนั้นทารอยแผลด้วยเมนโคเซบร่วมกับวาลิฟินาเลต อัตรา สองร้อย กรัม ผสมน้ำ หนึ่ง ลิตร หรือเมทาเล็กซิล อัตรา หนึ่งร้อย กรัม ผสมน้ำ หนึ่ง ลิตร ทาบริเวณแผลที่เป็นโรค หลังจากนั้นอีกประมาณ สิบห้า วัน ให้ตรวจดูแผลที่ทาไว้ หากยังมีลักษณะฉ่ำน้ำ ให้ทำซ้ำอีกครั้ง จนกว่าแผลจะแห้ง หรืออาจจะใช้เมนโคเซบร่วมกับวาลิฟินาเลต อัตรา สองร้อย กรัม ผสมน้ำ สองถึงสาม ลิตร พ่นบริเวณแผลก็ได้ค่ะ สำหรับการป้องกันโรครากเน่าโคนเน่า โดยการฉีดสารฟอสฟอรัสแอซิดเข้าลำต้น ให้ผสมกับน้ำ หรือใช้ฟอสฟอริกแอซิด สิบ ซีซี ต่อน้ำ สิบ ซีซี ใส่กระบอกฉีดยา ขนาดความจุประมาณ ห้าสิบ ซีซี และปฏิบัติดังนี้ค่ะ ขั้นตอนที่หนึ่ง ใช้สว่านเจาะเปลือกลำต้น ให้สูงจากพื้นดิน ประมาณ สามสิบถึงหกสิบ เซนติเมตร เจาะเป็นมุมเฉียงลงเล็กน้อย ให้ลึกประมาณ หนึ่งจุดห้า ถึงสอง นิ้ว ขนาดของรูเจาะต้องพอดีกับปลายกระบอกฉีด ขั้นตอนที่สอง นำกระบอกฉีดยา อัดฉีดน้ำยาเข้าไปในลำต้นจนหมด ระวังอย่าให้น้ำไหลซึมออกมาภายนอก หลังจากนั้นใช้ปูนแดงอุดที่รอยเจาะ ปริมาณน้ำยาที่ใช้ขึ้นอยู่กับขนาดเส้นรอบวงของลำต้นทุเรียน โดยถ้าเป็นทุเรียนที่มีอายุ เจ็ดถึงแปด ปีไปแล้ว ให้ใช้น้ำยาประมาณ หนึ่ง กระบอกฉีดยา หลังจากการฉีดฟอสฟอริกแอซิดไปแล้วประมาณ หนึ่งถึงสอง เดือน อาการเน่าของเปลือกทุเรียนจะค่อยๆแห้งลง โดยสังเกตแผลที่เน่าจะเริ่มแตกระแหง ในกรณีที่ต้นเป็นโรครุนแรงมากๆ อาจจะใช้วิธีอัดสารเคมีเข้าลำต้น ร่วมกับการทาแผลที่ลำต้นหรือโคน จะช่วยให้โรคหายได้เร็วขึ้นค่ะ
มาต่อกันที่อีกหนึ่งโรคเลยค่ะ ใบจุดสาหร่าย ถึงแม้วันนี้นะคะ หลายคนอาจจะบอกว่าไม่พบนะคะ หรือว่ายังพบน้อยอยู่ไม่เป็นไรค่ะ เรานะคะก็มีความรู้ดีๆนะคะ มาฝากกันด้วย เพื่อที่จะให้ทุกคนนะคะได้เรียนรู้และก็นำไปปรับใช้ เมื่อพบกับโรคใบจุดสาหร่ายค่ะ เยอะขนาดนี้มันต้องมีสักใบแล้วนะ
โรคใบจุดสาหร่าย เรามักจะพบในช่วงที่ฝนตกชุก และอากาศมีความชื้นค่อนข้างสูง สามารถพบได้ทั้งบนกิ่ง และบนใบของต้นทุเรียน การป้องกันกำจัดโรคใบจุดสาหร่ายนั้น ควรตัดแต่งกิ่งทุเรียนที่เป็นกิ่งแห้ง กิ่งที่เป็นโรค หรือกิ่งกระโดง ซึ่งมีลักษณะกิ่งชี้ขึ้นฟ้า เพื่อลดความชื้น ที่เป็นสาเหตุสำคัญของโรคที่เกี่ยวกับเชื้อรา ทำให้แสงอาทิตย์สาดส่องเข้าไปถึงในพุ่มใบ ช่วยลดการแพร่ระบาดของเชื้อราโรคใบจุดสาหร่าย เมื่อตัดแต่งกิ่งที่เป็นโรคใบจุดสาหร่ายออกแล้ว ต้องนำออกไปเผานอกแปลงปลูกทุเรียน เพื่อกำจัดโรคใบจุดสาหร่ายในสวนทุเรียนให้หมดไป สำหรับการกำจัดเชื้อราโรคใบจุดสาหร่ายนั้น เกษตรกรสามารถใช้ยากำจัดเชื้อราได้ เช่น คอปเปอร์ไฮดรอกไซด์ อัตรา สองร้อยถึงสามร้อย กรัม หรือคอปเปอร์ออกซิคลอไรด์ อัตรา สามร้อยถึงสี่ร้อย กรัม โดยการใช้สารแต่ละชนิดนั้น ให้ผสมกับน้ำ สองร้อย ลิตร
ฉีดพ่นทุก ห้าถึงเจ็ด วัน ในกรณีที่มีการระบาดของโรคอย่างรุนแรง และฉีดพ่นทุก เจ็ดถึงสิบ วัน ในกรณีฉีดเพื่อป้องกันโรคค่ะ นี่ค่ะคุณผู้ชม เห็นต้นทุเรียนที่อยู่ด้านหลังตรงนี้ไหมคะ หลายต้นมากๆเลย อยากจะรู้เหมือนกันว่าจะมีสักต้นไหมนะที่เคยเป็นโรคราสีชมพู และเขาผ่านกันมาได้ยังไง ถ้าคุณผู้ชมนะคะ อยากรู้ว่าการเป็นโรคราสีชมพูนะคะ ต้องรักษาดูแลยังไง วันนี้ค่ะดีเลยค่ะ แพมเตรียมข้อมูลดีๆมาฝากกันด้วย เดี๋ยวเราไปชมกันเลยค่ะ ต้นนี้เคยเป็นไหมนะ และต้นนี้อะ ไม่รู้สิ
สำหรับการกำจัดเชื้อราโรคราสีชมพูนั้น ชาวสวนสามารถใช้ยากำจัดเชื้อราได้ เช่น คาร์เบนดาซิม อัตรา สองร้อยถึงสามร้อย ซีซี หรือแมนโคเซป อัตรา ห้าร้อย กรัม หรือคอปเปอร์ไฮดรอกไซด์ อัตรา สองร้อยถึงสามร้อย กรัม หรือคอปเปอร์ออกซิคลอไรด์ อัตรา สามร้อยถึงห้าร้อย กรัม หรือแมนโคเซป ร่วมกับวาลิฟินาเลต อัตรา สามร้อยถึงห้าร้อย กรัม หรือโพคอรัส อัตรา หนึ่งร้อย ซีซี หรืออะซอกซิโตบิน อัตรา หนึ่งร้อยถึงสองร้อย ซีซี หรือไดฟิโนโคนาโซล อัตรา สองร้อยถึงสามร้อย ซีซี โดยการใช้สารแต่ละชนิดนั้นให้ผสมกับน้ำ สองร้อย ลิตร ฉีดพ่นทุก ห้าถึงเจ็ด วัน ในกรณีที่มีการระบาดของโรคอย่างรุนแรง และฉีดพ่นทุก เจ็ดถึงสิบ วัน ในกรณีฉีดเพื่อป้องกันโรคค่ะ
เดี๋ยวนี้ภาคเหนือนะคะ ก็ปลูกทุเรียนกันเยอะเลยค่ะ สิ่งที่ต้องทำก็คือการปรับปรุงคุณภาพทุเรียนให้ดียิ่งขึ้นนะคะ เพื่อที่จะได้มีผลผลิตที่มีคุณภาพจำหน่ายได้ในราคาสูงค่ะ อย่างที่ได้บอกกันไปนะคะ ในสัปดาห์นี้อาจจะต้องระวังนะคะ เรื่องของโรคและก็แมลงกันเยอะเลย ยังไงก็อย่าลืมนำไปปรับใช้กันนะคะอมตอนนี้สวนกว้างมากเลยค่ะ เดินทั้งวันคงไม่หมดนะคะ ขออนุญาตขึ้นรถแล้วก็ไปเที่ยวสวนทุเรียนกันต่อนะคะ ไปตามมาค่ะ โอ้ นั่งแรงไปหน่อย